อืม ไปจ้ะคำใหญ่ๆเลยอืม อืม ใหญ่ๆเอฟๆเลยพี่น้อง ไปจ้ะ อืม สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไทยฟังลาวและก็ทางต่างประเทศจ้าวันนี้พบกับสาวตาลคนเก่าคนเดิมอีกแล้ว มื้อนี้สิพามากิน หอยแครงจ้ะพี่น้อง หอยแครงตัวบักใหญ่แฮง ตัวส่ำ กำปั้นบ่ ส่ำฝ่ามือเอา ตัวบักใหญ่จ้ะอันนี้ลวกสุกไปนิดนึงจ้ะ มาจ้ะพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเอง แซ่บๆไปนำกันจ้ะมา ตัวใหญ่ๆไปเลย น้ำจิ้มตำเองค่ะ ราดลงไปแล้วพี่น้อง อืม ไปจ้ะคำใหญ่ๆเลยอืม อืม อืม คำใหญ่อ่ะ อืม เลิศ สุดเท่านั้นเด้อพี่น้อง มันพักกินกับพ่อเลย อืม อันนี้แบบ เยิ้มๆนิดนึงจ้ะพี่น้อง อืม ไปกัน อืม สลัด อืม หอยแครงตัวใหญ่ อืมน้ำมันยาม ไปจ้ะ อืม หอยแครงหนึ่งโลจ้ะพี่น้อง อืม ครับ สดดีหวาน อืม อืม ไม่แพง อืม ผักกระกรอบแห้ง อืม อืม ใหญ่ๆเอฟๆเลยพี่น้อง ไปจ้ะ อืม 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 จิ้มมันจะบายกันนะจ๊ะ อืม สดน้ำ อืม สด อืม อันนี้มันเป็นอัน อิหยังก่อ รากผักชีจ้ะพี่น้อง หนูอั่น ตำ ตำเอา บ่ได้ปั่น มันเลยตำบ่ขาดปานใด ตำบ่แหลกปานใดจ้ะ ไป อืม อืม ตำเอาใส่มือมันจั่ง จั่งแซ่บ อืม น้ำจากผัก โอ้ ซดเอา หอย ซดเอาจ้ะ จั่งแซ่บ อืม แซ่บแรง อืม ใส่ล่ะ ไปจ้ะ อืม เผ็ดอยู่ตัวนี้น้ำจิ้มเนี่ย หอยนี่สดแห้งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง อืม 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 โอ้เผ็ดแห้ง อืม ไป อืม อืม เยิ้มๆจ้ะ ไป อืม แบบ มัน อืม ปัง ปังไม่ไหวค่ะ อืม ไป อืม <coughs>
อัดไปอัดมาก็ลืมเปิดเสียงคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง นี่หอยตัวใหญ่ๆไปเลยค่ะ หอยสดแรงหวานกรอบแรงจ้ะพี่น้อง นี่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองจ้ะ อืม เป็นตาแซ่บขนาด ไปจ้ะ คำใหญ่ๆตาสวดๆไปโลด อืม ฟินแรงพี่น้องเอ้ย เอ้ย หมดเมี่ยงสุดเท่านั้น แซ่บคักอีหลีจ้ะ ได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เป็นกำลังใจให้สาวตาลพากินนำเด้อจ้าพี่น้อง เข้ามาเบิ่งเข้ามาแยงเข้ามากดไลก์กดหัวใจให้ก็ได้จ้า ไปคำใหญ่ๆ อืม